นะครับ เริ่มแล้วนะครับ ปิดวิดีโอดีกว่าเนาะอ่าปิดวิดีโอครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วอย่างนี้มาอยู่ไหมลูก ไม่ปิดประตูเหรอปิดประตูให้หน่อย เสียงข้างนอกเข้ามาลูกรบกวน เรื่องสุดท้ายที่จะมีในข้อสอบ midterm นะครับครูเลื่อนสอบนะครับครูเลื่อนสอบนะ เนื่องจากว่าเราจะเรียนไม่จบ ถ้าเราสอบวันนี้ก็คือพรุ่งนี้ไม่ได้มาเรียนเนี่ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้หยุดเนาะ holidays long weekend เลย หยุดสี่วัน เริ่มเลยนะครับ Adjectives คืออะไร Adjectives คือใช้อะไรลูก An adjective is used to describe a noun or a pronoun เป็นยังไงครับ Adjective มันก็จะใช้เพื่อบรรยาย describe นี่คือบรรยายนะครับ หรืออธิบายเนาะอะไรลูก noun คือคำอะไรครับคำนามหรือ pronoun คือคำสรรพนามนะครับ It can tell us many things. Adjective เนี่ยก็จะบอกเราโอ้ยหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างเลย ซึ่งในความรู้สึกของครูนะ ในความรู้สึกของครูก็คือถ้าขาด adjective ไป adjective หรือคำคุณนะอะไรลูก ถ้าขาด adjective หรือคุณศัพท์ไป ครูว่าก็จะขาดสีสันนะครับ ขาด adjective ภาษานั้นๆก็จะขาดสีสันไปเนาะนี่คือความสำคัญของ adjective มันจะขยายคำนาม หรือสรรพนาม นี่คือหน้าที่หลักของ adjective มันก็มักจะอยู่หน้านามนะครับตำแหน่งของ adjective เนี่ย มันจะอยู่หน้านามเนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันทำหน้าที่ขยายนาม นั่นคือตำแหน่งของมัน เป็นส่วนใหญ่ noun หรือ pronoun นะครับ โอเคไหมครับ หน้านี้ นี้เดี๋ยวรายละเอียดครูส่งเข้าเฟซนะครับ รายละเอียดประกอบเอกสารประกอบการเรียนทั้ง สามสิบ หน้านี้เดี๋ยวครูส่งเข้าเฟซนะครับครูก็จะไปอย่างรวดเร็วนะครับกลัวไม่จบ รูปร่างหน้าตาของมันมาดูทีนี้ adjective มี สิบเอ็ด ชนิดนะครับ ชนิดที่หนึ่งนี้น่าจะเยอะที่สุดนะในความรู้สึกของครู นั่นก็คือ descriptive ก็คือบอกลักษณะ เรามาไล่ดูครับไปอย่างรวดเร็วเนาะคำว่า rich คำว่า good คำว่า dark คำว่า happy คำว่า sorry นี่ครับนี่คือตัวอย่างของ descriptive adjective หรือคุณศัพท์บอกลักษณะนะครับ เดี๋ยวเราเราค่อยไล่ไปดูไล่อ่ามีอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า red ซึ่งเป็น color เนาะสีต่างๆเป็น adjective นะครับ สีต่างๆเป็นคุณศัพท์ ชนิดที่สองก็ proper proper adjective คือคุณศัพท์บอกสัญชาติเช่นอะไรลูก Italian Thai Chinese ชาวเกาหลีว่าไงลูก Korean Korean นะ Korean นะครับเหล่านี้แหละก็เป็น adjective ครับ อย่างที่สาม quantitative quantitative ก็บอกปริมาณ ก็จะมี much มี little มี all พวกนี้แหละนะครับ เป็นตัวอย่าง อันที่สี่ numeral numer numer ก็คือ number นั่นเองนะครับ ก็คือบอกจำนวนแน่นอนก็จะเป็นพวก หนึ่ง สอง สาม สี่ one two three four five six seven eight นะครับ second ที่สองที่สามนี่ก็ได้นะครับ five พวกเนี้ยก็เป็น numeral adjective นะครับ demonstrative adjective ก็คือคุณศัพท์ชี้เฉพาะ ก็พวก determiner ทั้งหลายนะลูก this those that นะครับ this that those these อ่าอีกคำหนึ่งคือ this คำนี้เนาะ this พวกเนี้ยนะครับ พวก my พวกอะไรนี่นะครับ อีกอย่าง interrogative adjective ก็คือบอกคำถาม ก็พวก what when where how พวกนี้นะครับ what when where how พวกนี้ก็เป็น adjective นะชนิดที่เจ็ด possessive adjective อันนี้เราคุ้นดีมาก เราเรียนมาแล้วในเรื่องของ pronoun ใช่ไหมครับ มี my มี your มี our มี their มีอะไรอีกครับ his her its ใช่ไหมครับ อ่า พวกเนี้ย แปด distributive แบ่งแยกก็จะมี each มี either พวกนี้นะครับ เป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างให้เรารู้ไว้ว่าพวกนี้ล่ะเด้อเป็น adjective นะครับ emphasizing เป็นยังไง เน้นความมีคำว่าอะไรบ้าง own มีคำว่า very เนาะเน้นความนะครับ exclamatory อุทาน เช่นพวก what a surprise it's amazing ทั้งหมดเลยนะครับ เป็น adjective นะ ทั้งหมดเนี้ยเป็น adjective ครับ และสุดท้าย relative adjective ก็คุณศัพท์สัมพันธ์ เช่นมี that อะไรนะครับ relative adjective that who whom whose พวกนี้แหละนะครับเป็น adjective ชนิดหนึ่ง มาดูตรงนี้ เดี๋ยวรายละเอียดเธอไปดูย้อนหลังเอานะครับ ในเอกสารที่ครูจะส่งให้ทางเฟซรู้สึกจะยังไม่ส่งเนาะเดี๋ยวส่งให้ครับ suffix คืออะไร suffix ก็คือปัจจัย ถ้าแปลเป็นไทยว่าปัจจัยนะครับ หรือคำคำเติมท้ายนะครับคำที่เติมท้ายแล้วจะบ่งบอกว่ามันเป็นคำต่อไปนี้เป็น adjective นะครับ มีลงท้ายด้วยอะไรบ้างเนี่ยคือจุดสังเกตว่าถ้ามีลงท้ายด้วยต่อไปนี้คำนั้นๆเป็น adjective มี all มี eal มี equal มี able มี able มี an มี ian มี airy ตัวอย่างคำศัพท์ก็อยู่ตรงนี้นะครับอ่าตัวอย่างคำศัพท์คือก็ไปไล่ไล่ดูเองนะครับอ่าที่คุ้นที่สุดก็จะมีอันนี้แหละใช่ไหมครับ full มีคำว่าอะไรบ้าง beautiful wonderful skillful successful มีอีกมี t มี if นะครับ มีอีกมี if มี each มี less มี like นะครับ มี e มี es มี os มี n มี n มี ir พวกนี้แหละนะครับ ที่เป็นคำต่อท้ายลงคำใดที่ลงท้ายด้วยพวกนี้ suffix พวกนี้ก็คือ adjective นะครับ คงจะจดไม่ทันนะครับ จดไม่ทันก็เว้นไว้ค่อยไปจดทีหลังนะครับ เพราะว่าครูกลัวไม่จบ เราก็นั่งฟังให้เข้าใจนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายที่จะมีในข้อสอบมิดเทอมนะครับ ทีนี้คำพวกนี้ คำศัพท์พวกนี้เดี๋ยวเราเราสอบ midterm เสร็จ เราสอบเรื่อง verb เสร็จ เราจะมาสอบเรื่องนี้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นห้องเราจะสามสอบเลยนะครับ สอบ midterm เสร็จ เราจะมาสอบเรื่อง verb ย้อนหลัง แล้วก็จะสอบเรื่องนี้ เดี๋ยวจะบอกว่าข้อสอบจะเป็นยังไง อยู่ท้ายๆนะครับ ซึ่งคำศัพท์พวกนี้ ก็ให้จดไว้นะครับ ช่วงหยุดเราอยากเดินแบบไหม
อยากค่ะ
หรือเราจะอยาก
อะไรอะไรก็แม่อยู่ค่ะ
หรือเราจะอยากเดินแบบ
อะไรก็แม่อยู่ค่ะ
อ่ามันจะมี choice ให้เลือก ถ้าเดินแบบก็จะไม่ได้สอบ
เดินแบบค่ะ
ถ้าสอบก็จะไม่ได้เดินแบบ เดี๋ยวค่อยว่ากันไล่ไล่เดี๋ยวตอนท้ายๆเดี๋ยวจะให้ดู ก็จดไว้นะครับ คำศัพท์ที่เป็น condition สภาวะ size ขนาด appearance รูปร่างหน้าตา feeling ความรู้สึกนะครับ shape รูปร่าง sound เสียง อ่า time เวลาก็เหล่านี้ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดนะครับ ในเอกสารที่ครูจะส่งให้ นอกจากนี้ก็มันก็จะมีคำศัพท์ที่เป็น positive คำศัพท์ที่เป็น negative นะครับอ่าเหล่านี้ ทีนี้ตรงนี้สำคัญมีในข้อสอบ ตรงนี้สำคัญมาไล่ดูตรงนี้ ฟังให้เข้าใจนะครับ order คืออะไรครับ all order คือลำดับ order of adjectives คืออะไรครับ ลำดับของ adjective คุณศัพท์ ทีนี้หน้าที่ของ adjective มันก็คือมันขยายนามใช่ไหม ขยายนามทีนี้ บางที คำนามคำนั้นเช่น เอาใครเดีย ห้องเราใครหน้าตาดี
ค่ะ
หนูหนูหนูชื่ออะไรคะ
ค่ะ
เกรซี่
ค่ะ
เขียนยังไง
จี ไอ ซี ค่ะ
อย่างนี้เหรอ
ค่ะ
อ่าเกรซี่ เนี่ยคำนามคำเดียวเนี่ย มันอาจจะมี adjective หลายคำ มาขยาย crazy คำเดียวเนี่ย เธอมองดู look everyone look at Gracie เธอนึกถึง adjective คำใดบ้าง เธอเห็นหน้าเขาแล้วมีคำว่าอะไรบุ บ้างลูก beautiful อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ sexy อะไรอีกครับ tall อะไรอีก เนี่ย blah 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 เยอะแยะมากมาย ที่จะอธิบาย greasy ทีเนี้ยเมื่อมันมี adjective อธิบายได้หลายคำเนี่ย ฝรั่งเขาก็เลยบัญญัติหรือกำหนดกฎทางไวยากรณ์ ให้เรียงลำดับตามนี้นะครับ ให้เรียงลำดับตามนี้ ลำดับที่หนึ่งของ adjective ที่จะขึ้นมาเป็นอันดับแรกก็คือพวก determiner determiner คืออะไรบ้าง มี a an the พวกนี้นะครับ article มีคำว่า both มีคำว่า either มี some many my your our จำให้ดีนะครับ มีในข้อสอบนะจ๊ะ ต่อจาก determiner ก็จะเป็น opinion opinion ก็พวกสวยงามหล่อพวกนี้นะครับ มี good ดี bad เลว great ใหญ่ สุดยอดประมาณนะครับ terrible pretty silly lovely beautiful เห็นไหมครับ handsome พวกเนี้ยก็จะอยู่ตรงเนี้ยลำดับที่สอง ต่อจากลำดับที่สองก็จะมาที่ลำดับที่สามก็คือ size size คืออะไรครับ ขนาด ต่อจากความสวยความงามก็จะมาที่ขนาด ขนาดก็จะมี huge big large tiny ใหญ่เล็กนั่นแหละนะครับ หลักๆก็คือใหญ่เล็กแล้วก็จะมีสูง ยาวเข่าดี gigantic gigantic ก็พวกใหญ่มากนะครับครับ สูงยาวพวกนี้ด้วยจะอยู่ที่ไซส์ขนาด จากขนาดก็จะมาอยู่ที่สี่ลำดับที่สี่ก็คือ shape shape ก็คือรูปร่างนะครับนะครับ รูปทรงองค์เอวรูปร่างเนาะ shape เนี่ย flat ก็แบนแบนอ่าแบนแบนอะไรแบนแบนได้บ้าง greasy เนาะ round ก็กลมกลมมนมน square ก็เหลี่ยมเหลี่ยม triangular ก็สี่สามเหลี่ยมเนาะ rectangular ก็สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะเหล่านี้แหละ นี่คือตัวอย่างนะครับคำศัพท์ที่อยู่ข้างล่างนี้คือตัวอย่างของกลุ่มนี้นะครับ ต่อจาก shape ก็มาที่ age age ก็คืออายุเก่าใหม่เนาะพวกนี้เก่าใหม่ก็จะมี young old new ancient six year old antique useful antique นี่คือโบราณเลยนะครับ antique นี่โบราณอ่าต่อจากอายุก็มาที่ color สีต่างๆ color สีต่างๆนะครับ ต่อจากสีก็จะเป็นที่ลำดับที่หก origin origin ก็คือสัญชาติเชื้อชาตินะครับอ่า French American Canadian Mexican Greek Swiss Thai Japanese Korean Chinese พวกนี้นะ เนาะ ต่อจากสัญชาติก็จะมาที่ material ก็คือวัสดุ ทำมาจากอะไร อ่าทำมาจากอะไร อันนี้น่าจะเป็นพวกคำนามที่เป็นสิ่งของเนาะ อ่าคงจะไม่บรรยายคนหรอกมั้งไอ้พวกเนี้ย ลำดับที่แปดคงไม่ได้เอามาจะเอามาบรรยายคนหรอกเนาะเช่นทำมาจาก wooden อย่างเงี้ยนะครับเกรซี่ทำมาจากไม้มีไหม คงไม่ได้บรรยายคนอาจจะเป็น บรรยายสิ่งของเท่านั้นเนาะ และก็วัตถุประสงค์อันสุดท้าย และลำดับที่สิบลำดับที่สิบจะเป็นอะไรลูก เธอสามารถบรรยายคำนามคำเดียวได้เก้าอย่าง โดยใช้ adjective ได้เก้าอย่างเพราะฉะนั้นลำดับที่สิบก็จะเป็นคำนามใช่ไหมครับ noun เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าทีนี้วิธีการเรียงของเขาถ้า ถ้าไม่มีอันใดอันหนึ่งก็จะข้ามไป แต่ก็ยังคงเรียงลำดับตามนี้นะครับมาดูตัวอย่างเนี่ย มาดูตัวอย่างที่หนึ่ง a good big young Frenchman เขาเรียงลำดับอะไรได้บ้างเขาเรียงลำดับอะไรบ้างครับอะก็คือ หนึ่งใช่ไหมครับ good ก็สอง big ล่ะครับสาม young อยู่ที่ไหนครับ young อยู่ที่ age เป็นห้า French ก็จะอยู่ที่ origin ใช่ไหมครับเป็นเจ็ดแล้วก็คำนามเนี่ยก็จะเรียงอย่างเงี้ยตามลำดับถ้าไม่มีอะไรก็ข้ามไปแต่เขาจะไม่เรียงสับหน้าสับหลังเป็นเอาเจ็ดขึ้นก่อนมาแล้วมาสองมาสามมาเจ็ดมาหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับก็จะไม่สลับกันอย่างเงี้ย เรียงลำดับต้องตามเนี้ย ประโยคที่สอง the lovely little black dog เขาเรียงอะไรครับ the ก็จะที่หนึ่ง lovely อยู่ที่สอง little ก็ สาม black อยู่ที่ไหนครับสีเป็นหกแล้วก็ noun เป็นสิบเนาะ เก่งมากจังเลย Gracie you are very excellent student นะจ๊ะ My beautiful tall new white American girlfriend คำนามอยู่ที่คำไหนครับ girlfriend ก็จะอยู่ที่สิบคำนามเนาะ My ก็จะอยู่ที่หนึ่ง beautiful ก็สอง tall ก็สาม new อยู่ที่ไหนครับ age ห้า white อยู่ที่สีหก American ก็ เจ็ดใช่ไหมครับเนี่ยอย่างนี้ ไปท่องจำให้ดีตอนนี้อาจจะยังยังงงๆเพราะว่าเราจะเรายังจำลำดับไม่ได้ก็ท่องจำให้ดี มาดูตัวอย่าง อ่ะตัวอย่างสักข้อสองข้อนะครับแล้วก็เดี๋ยวครู ค่อยไปดูเฉลยจริงๆมันมีเฉลยแล้วนะครับ ในเอกสารเดี๋ยวก็เราลองทำแบบหัดข้อหนึ่งมันมีคำว่า beautiful a wooden table round หลักๆก็คือ เทคนิคก็คือให้หา noun ก่อนใช่ไหมลูก noun มันจะอยู่ท้ายสุดเราก็เขียนไว้คำนามของประโยคนี้ไอของข้อหนึ่งเนี้ยอยู่ที่คำว่าอะไรครับ Table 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 เนาะคำไหนมาก่อนเพื่อนทีนี้ อ่ะแน่นอน ต่อด้วยอะไรครับ อ่ะขีดออกไป มันก็จะเหลือ มันก็จะเหลือ beautiful wooden แล้วก็ round beautiful จะอยู่ที่สองใช่ไหมครับ beautiful จะอยู่ที่สองมันก็จะเหลืออันนี้กับอันนี้ wooden ก็ทำมาจากมันว่าทำมาจากไม้ round ก็จะเป็น shape ใช่ไหมลูก กลมๆมนๆ อันไหนมาก่อน round มาก่อน shape มาก่อนแล้วก็ wooden เห็นไหมครับ มันก็จะเป็น a beautiful round wooden table ก็คือโต๊ะที่ทำมาจากไม้ รูปทรงกลมๆ และก็สวยเวลาแปลมันมักจะแปลจากหลังมาหน้านะครับ ภาษาอังกฤษ มาดูข้อสอง an o and go ring unusual คำนามก็คือคำว่า ring อันไหนขึ้นก่อน an เสียงอ่ามันก็จะเหลือ go กับ unusual อันไหนมาก่อน ง่ายๆ unusual แน่นอน unusual แน่นอนนะครับอ่าแล้วก็ go อย่างเงี้ย beautiful old house อ่ะก็จะเป็นอะไรครับ อันไหนอยู่สุดท้ายสุด house อันไหนมาก่อนอ่ะเหลือ beautiful กับ old อันไหนมาก่อน beautiful กับ old อันไหนมาก่อน beautiful ถือว่าความสวยความงามมาก่อนแล้วก็จังยังมาอยู่ที่ age ใช่ไหมครับ อายุเก่าใหม่ บ้านเก่าที่สวย เก่าแต่สวย อย่างนี้ พอได้ไหมครับ เฉลยทั้งหมดก็อยู่นี้แล้ว เดี๋ยวครูส่งรายละเอียดทั้งหมดให้นะครับ เข้าเฟซทีนี้ นี่คือตัวอย่างการบรรยายที่จะเป็นงานของเราเนี่ยผู้สาวเก่าครูนะครับ เนี่ย ผู้สาวเก่าครูตัวอย่างมันก็จะบรรยายอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะมีงานสองงานให้เราเลือกอย่างที่บอกเรารู้แล้วล่ะเนาะหนึ่งก็คือเดินแบบ เดินแบบทำยังไง เดินแบบให้เราจับคู่กัน จับคู่ใครก็ได้แล้วก็นัดแนะการแต่งตัวแต่งกายนำแฟชั่นสมัยก็แล้วแต่ มีชุดอะไรสวยๆงามๆมาเอามาใส่จัดเต็มได้เลยนะคือลักษณะการเดินแบบ เสร็จแล้ว แต่ว่าเราต้องนัดไม่ใช่มาเขียนสคริปต์ที่หน้างานนะครับเธอต้องนัดแนะกันล่วงหน้ามาก่อน แล้วก็เขียนสคริปต์ไว้ เวลาบรรยายก็อนุญาตให้ดูสคริปต์ได้นะครับอ่ะทีนี้จับคู่กันคู่กันเพื่อนเราเดิน อีกคนหนึ่งก็บรรยายเพื่อนนะครับ ว่า her name is อย่างเงี้ย ตัวอย่างเงี้ย her name is Hajiwa she is อาจารย์หมู ex girlfriend she has beautiful long brown hair เพื่อนก็เดินไปกูก็จะเปิดเพลง เดินแฟชั่นโชว์จึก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 ไปแล้วก็ คนเดินก็ action เหมือนนางแบบโมเดลลิ่งจริงๆนะครับเดินวนห้องไปอย่างเงี้ยมาถึงตรงนี้เธอก็ action act ท่าให้กูถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ เนี่ยนี่คือลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าไม่อยากเดินแบบไม่อยากเดินแบบก็ให้เขียนบรรยายผู้ผู้สาวเก่าอีกครูอีกคนหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับ อ่า ห้องเราจะเอายังไง ห้องเราเอาแบบไหนครับ แล้วแต่นะตามใจ หรือจะโหวต <laughs> ให้ทายใครผู้สาวเก่าครูสี่คนนี้ใครผู้สาวเก่าครู ใช่เลยคนนี้ครับ
นี่ป้านา
น่ารักเนาะ น่ารักน่ารัก
อันนั้นเจนี่ป้าน่ะ
โอเคไหม สรุปเอาไหนทีนี้จบแล้วนะครับเนี่ย จบแล้วเดี๋ยวครู